นั่นแหละ หลายคนที่ว่าอวดอ้างว่าเจ้าของเป็นเศรษฐี อวดอ้างว่าเจ้าของสำเร็จการงาน ว่าได้เป็นนั่นได้เป็นนี่ แล้วก็เย่อหยิ่งดูถูกผู้อื่นหนึ่ง หรือคนสำเร็จว่าเจ้าของรวย แล้วก็เว้าข่มเหงผู้อื่นนี่ นี่ก็อันหนึ่ง บางคนบ่ทันทำการทำงาน อาศัยตัวเองพันได้ซ้ำ แบมือขอเงินพ่อแม่ ไปเรียนจบมาปริญญา หรือจบ ม.ใดก็แล้วแต่ มักดูถูกผู้อื่นเด้ นั่นแหละ อย่าลืมเด้อว่าโลกมันสอนให้จำ จำหยัง เขาก็จำได้นาว่ามึงเคยดูถูกเขา เขาก็จำได้นา ตัวเองก็ยังจำได้คือกัน ตัวเองก็ว่าเคยเป็นแนวนั้นแนวนี้ <coughs> แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนมีปัญญา เป็นเจ้าของมีความสำเร็จเด้ ความรู้ แม่นสิได้มาโดยใบปริญญารับรอง ทางโลกเขายกย่องว่าจบปริญญาก็ซ่าง แต่ความรวยแม่นคนทางโลกสิยกย่องว่าเจ้าเป็นผู้มีปัญญาประสบความสำเร็จเพียงใดก็ตาม แต่ว่าคำว่าลืมนั่น มันบ่ลืมก็แล้วกัน ในจิตใจของบุคคลผู้นั้น มันสั่งสมไว้อยู่จั่งซั้นตลอด นี่แหละ มันจึงกลับมาทำลายและทำลายตัวเองนะ กลับมาทำลายตัวเองเด้อ มันบ่หนีไปไสนา <coughs> นั่นแหละ เฮามองลึกซึ้งเข้าไปถึงการไกล ปัญญาโดยธรรมจึงมีความสำคัญและมีที่เฮ็ดให้ปัญญาโดยธรรมนี่ แต่ว่าบ่พอดอก ต่อลึงแล้วว่าถึกด่า <laughs> เอามานำอยู่บ่ เอา เขาก็บ่เอามาล่ะเนาะ ก็บอกว่าให้เจ้าเอาอัน เจ้าเป็นผู้ขับ เจ้าเอาฮิปโปไว้ทางข้าง ให้มันเฮ็ดดังหึ่งๆ ขึ้นจักหน่อย ทะเลอ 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 <laughs> คือบ่มาซั่น รถไถมา นั่นมันก็มาอยู่นั่นน่ะ <laughs> ลืมแล้วบ่ <laughs> เอามา <coughs> คนทางโลกส่วนมาก เขาสิยกย่อง ยกยอปอปั้นสรรเสริญ ว่าคนที่ประกอบความสำเร็จอาชีพการงานและก็รวย ว่าเป็นผู้มีปัญญา นี่คือคนทางโลกเขาสิยกเอากันแบบนั้น ประกอบอาชีพการงานรวย ได้มาแบบใดก็ซ่าง หม่องหั้นบ่เป็นจุดสำคัญ แต่ว่ากลับสร้างความเดือดร้อนในภายหลังให้กับตนเองและผู้อื่นพร้อม ที่ไหนได้มันก็บ่ไปไสดอก มันมาหาเจ้าของเองคือเก่านั่นแหละ แต่คนทางธรรมโดยปัญญา คือ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยง เป็นของเป็นอนัตตา โดยปัญญาทางธรรมแล้วเนี่ยคือว่าบ่มี บ่เป็น บ่เอา สละเบิดทุกอย่าง บ่ได้อยากเป็นหยังจักอย่าง บ่เอา บ่เป็น สงบเย็น แต่ว่าสร้างประโยชน์ให้กับบุคคลในโลกได้มากที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งๆ ที่บ่เอา บ่มี แล้วก็บ่เป็น แต่เกิดความสงบเย็น สร้างประโยชน์ คำว่าประโยชน์นี่คือ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเด้ ตลอดทั้งคนและสัตว์พร้อม เนี่ย นี่แหละคือทางธรรม นี่ปัญญาทางธรรม คือเห็นความบ่จีรังยั่งยืนของโลกนั่นเอง <coughs> ปัญญาทางโลก คนทางโลกมันสิยกย่องกัน ประสบความสำเร็จโดยอาชีพการงานเนาะ โดยรวย สรุปลงหม่องรวย แต่ว่าสิได้มาแบบใดก็ซ่าง คนสิบ่เห็นเบื้องหลัง ภูมิหลัง ความเป็นจริงที่มันออก หรือว่าที่มันสั่งสม เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง แม่นสิเจ้าสิถูกยกย่องสรรเสริญเพียงใดก็ตามว่าเจ้ารวยนะ แต่ว่าในความทรงจำของเจ้า เจ้าก็จำได้คือเก่านั่นแหละ โลกสอนให้จำ บ่มีลืมก็แล้วกัน แต่ว่าธรรมสอนให้ลืม ละออกให้เบิดต่างหาก <coughs> จั่งสิบ่ได้กลับมารับผลของการกระทำในโลกคือเก่า นั่นแหละ หลายคนที่ว่าอวดอ้างว่าเจ้าของเป็นเศรษฐี อวดอ้างว่าเจ้าของสำเร็จการงาน ว่าได้เป็นนั่นได้เป็นนี่ แล้วก็เย่อหยิ่งดูถูกผู้อื่นหนึ่ง หรือคนสำเร็จว่าเจ้าของรวย แล้วก็เว้าข่มเหงผู้อื่นนี่ นี่ก็อันหนึ่ง บางคนบ่ทันทำการทำงาน อาศัยตัวเองพันได้ซ้ำ แบมือขอเงินพ่อแม่ ไปเรียนจบมาปริญญา หรือจบ ม.ใดก็แล้วแต่ มักดูถูกผู้อื่นเด้ นั่นแหละ อย่าลืมเด้อว่าโลกมันสอนให้จำ จำหยัง เขาก็จำได้นาว่ามึงเคยดูถูกเขา เขาก็จำได้นา ตัวเองก็ยังจำได้คือกัน ตัวเองก็ว่าเคยเป็นนั่นนั่นนี่ <coughs> แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนมีปัญญา เป็นเจ้าของมีความสำเร็จเด้ ความรู้ แม่นสิได้มาโดยใบปริญญารับรอง ทางโลกเขายกย่องว่าจบปริญญาก็ซ่าง แต่ความรวยแม่นคนทางโลกสิยกย่องว่าเจ้าเป็นผู้มีปัญญาประสบความสำเร็จเพียงใดก็ตาม แต่ว่าคำว่าลืมนั่น มันบ่ลืมก็แล้วกัน ในจิตใจของบุคคลผู้นั้น มันสั่งสมไว้อยู่จั่งซั้นตลอด นี่แหละ มันจึงกลับมาทำลายและทำลายตัวเองนะ กลับมาทำลายตัวเองเด้อ มันบ่หนีไปไสนา นั่นแหละ เฮามองลึกซึ้งเข้าไปถึงการไกล ปัญญาโดยธรรม จึงมีความสำคัญและมีที่เฮ็ดให้ปัญญาโดยธรรมนี่บ่กลับมาทำลายตัวเองเมื่อภายหลังเด้ แต่ว่าปัญญาโลกสิกลับมาทำลายตัวเองเมื่อภายหลังทั้งเบิดนั่นแหละ แต่คนบ่เห็นอนิจจังทุกข์สำเร็จทางอาชีพการงาน ประสบความสำเร็จโดยว่าเจ้าของรวยนะ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันถูกบันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้ในใจเจ้าของ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นเด้ ยึดมั่นถือมั่นไว้ เย่อหยิ่งไว้ นั่นนี่ไว้ นั่นแหละ คนจึงเห็นว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี่มีค่า แปด บ่รู้มันมีเท่าใด แล้วก็บ่แม่นแค่นั้น 2,000 คูณ 8 อะ เปรตอีก 12 ชนิด แล้วก็เป็นไปตามที่ตัวเองจดจำไว้นั่นแหละ บ่มีใครอยากจดจำ แต่ว่ามันจำเอง นี่แหละโลกสอนให้จำ เปรตอีก 12 ชนิด ก็สิเรียงลำดับขึ้นมาเป็นชนิดสุดท้าย จะมาคอยรับส่วนบุญกับพอแฮง หรือบางที่บ่มีนั่นนี่ ไปเป็นเดรัจฉานอีก อย่าลืมเดรัจฉานมีจักชนิดอีก ได้เป็นทุกชนิดเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นไปเบิดทุกชนิดอีก กว่าสิขึ้นมาเป็นคนได้ และจึงบอกว่าโลกสอนให้จำ ธรรมสอนให้ลืม มันบ่มีผู้ใดอยากจำดอก มันมีตั้งแต่ว่ากูนี่เก่งกว่าหมู่ ดีกว่าหมู่ เลิศกว่าหมู่ จึงบอกว่าคนที่สละตัวเอง หรือปัญญาโดยธรรมนี่คือบ่สำเร็จ บ่เป็น แต่ว่าสงบเย็น สร้างประโยชน์ให้แก่โลกได้มหาศาล ทั้งๆ ที่บ่มีความหวังว่าในความอยากได้อยากเป็นหยัง แต่กลับสร้างประโยชน์ได้ยิ่งกว่าคนที่เข้าใจว่าตัวเองรวย เท่าใดแสนล้านก็ช่างเถอะ ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นเครื่องนำฆ่าตัวเองทั้งนั้นแหละนะ อย่าอวดอย่าอ้างคำว่ารวยจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าสมบัติของเจ้าบ่ได้มีประโยชน์อิหยังเลย เจ้าก็กินตายในขณะมีชีวิตแค่ชาติเดียว แต่ว่านอกนั้นแล้วเจ้าสิลงไปไหม้ในมหาเวจีพุ้นล่ะ กินตายในชาติเดียวนั่นน่ะ มันสิเก่งส่ำใดวะ นี่คือความยาวนานที่คนบ่เข้าใจอีก นี่ล่ะเอิ้นว่าอวิชชาก็แม่น อวิชชา ความบ่รู้ แต่ถ้าเฮามาได้ฝึกหัดศึกษา ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว มันสิค่อยๆ กระจ่างแจ้งเองดอก มันบ่ได้คิดยากดอกนา คือเฮาไปลักของคน บ่หาแต่ลักแนวใหญ่ดอก ลักของคนในบ้านเดียวกัน ลักเกิบ ลักรองเท้า ลักเกิบ เห็นว่าไป สมมุติว่าไปงานบุญงานบวชเขาก็แล้วแต่นี่ ไปเห็นเขาเกิบงามๆ อุ้ย ของอีนั่น กูเอาก็น่า ก็เอาไปลี้ไปลักใส่อยู่ในเฮือนเจ้าของนั่นแหละ สิใส่ออกมาทางนอกในจักหน่อยปั๊บ คนที่เป็นพี่น้องเกิบย่างมา จักเขาสิมาหยัง เพีย เร่าร้อนกระวนกระวายแล้ว นี่เห็นบ่ มันกลับขึ้นมาทำลายในภายหลัง เพราะว่าหยัง เจ้าของจำไว้เอง จดไว้เอง จำไว้เอง เดือดร้อนเอง นั่นแหละ จักเขาสิมาหยัง พี่น้องเกิบอันนั้นนะ ขนาดนั้นแหละ นี่คือความจริงที่มันมีอยู่ในแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเข้าใจแล้วก็ เห็นความรู้แจ้งเป็นจริงตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงของเจ้าของมันแม่นหรือบ่แม่นก็คิดเบิ่งเอาตั๊ว มันบ่ลืมเด้ ขนาดบ่แม่นเจ้าของเกิบ ยิ่งเจ้าของเกิบมากับตำรวจนี่ จักเขาเป็นหมู่กันมาทางใด หมู่ลักเกิบหมู่มันก็ยังตกใจเด้ ว่าธรรมดาเด้ อุ้ย ตายแล้ว ฮู้จักได้จั่งใดวะ ว่าน่ะ แล้วมันสิคิดหาคำโกหกไว้ล่ะ หาคำตั๋วไว้อีกแล้ว เห็นบ่น่ะ ผิดซ้ำผิดซ้อนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันบ่ไปไสน่ะ มันจดจำไว้ในเจ้าของ นะ โลกสอนให้จำ ธรรมสอนให้ลืม ธรรมนี่คือบ่เอาจักอย่าง ธรรมะนั่นน่ะ <coughs> ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ เมื่อรู้ความจริงของชีวิตทุกสรรพสัตว์แล้ว <coughs> อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารรู้ บัดนี้การละอวิชชาหรือการรู้เท่าทันความยินดีพอใจ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความดับ ความบ่กลับมาเกิดอีกนี่ เนี่ย สองอย่าง ปัญญาในโลกนะ มีสองอย่างนี่ บัดนี้ถ้าเฮามันถึงที่สุดแล้ว เป็นหนึ่งได้แล้ว โลกนี่เป็นคู่เด้ ธรรมเป็นคู่ แต่ว่าผู้เหนือธรรมขึ้นไปไม่มีคู่ ต้องไปเดียว ต้องไปหนึ่ง ต้องเป็นหนึ่ง เป็นเอกะนามจริง หนึ่งบ่มีสอง มีนิพพานนั่นแหละ แล้วก็ต้องไปผู้เดียวอีก เป็นหนึ่งบ่มีสองอีก เป็นจั่งซั้น จั่งเฮาสิมาว่า คิดคำนวณ พะวึง พะวง พะวัง อันนั้นอันนี้ ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น อยากให้ผู้นั้นเป็นแบบนั้น เริ่มจากครอบครัวเจ้าของก่อนนี่ อยากให้พ่อแม่เป็นแบบนั้น กับเจ้าของเองเด้ บ่แม่นแนวอื่นเด้ อยากให้พี่น้อง พวกเอื้อยพวกน้องเป็นแบบนั้น อยากให้ญาติเป็นแบบนั้น ปู่ย่าตายายเป็นแบบนั้น อยากให้คนในวงตระกูลเจ้าของทั้งพ่อทั้งแม่เป็นแบบนั้น ไล่ขึ้นไปที่บัดนี้ อยากให้พ่อผู้อื่นเป็นแบบนั้น อยากให้ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ใหญ่บ้านเป็นแบบนั้น อยากให้กำนันเป็นแบบนั้น เบิ่งดูมันไล่ไป ไล่ขึ้นไปดูบัดนี้ อยากให้โรงพักสถานีตำรวจเป็นแบบนั้น ผู้ว่าเป็นแบบนั้น นายอำเภอเป็นแบบนั้น ไล่ขึ้นไปสุดประเทศ อยากให้พระเจ้าแผ่นดินเฮ็ดแบบนั้น พุ้นน่ะ อยากให้โลกนี้เป็นแบบนั้น อยากให้ประเทศนั้นเป็นแบบนั้น โลกนี้เป็นแบบนั้น จนสุดขึ้นรอบโลกแล้ว ก็ไล่จากโลกลงมาเบิ่งดู มันออกมาจากไส จากรอบโลกนี่ จากจักรวาลนี่ หมุนเข้ามาในโลก ท่อกำปั้นนี่ ไหลเข้ามาสู่ในใจของเจ้าของ มันเกิดจากไส เกิดจากใจเจ้าของเองเด้ บ่ได้เกิดจากผู้อื่นเลย สุขหรือทุกข์ ล้วนแล้วแต่เป็นความยึด แต่บ่มีผู้ใดทำให้ไผ เจ้าของสร้างเอง เข้าใจว่าล่ะ เจ้าของเป็นผู้ก่อมันเองเด้ สร้างมันเอง สร้างมันขึ้นมาแล้ว มันบ่สูญหายไปไหน นี่แหละจึงบอกว่าโลกมันสอนให้จำ ความต่างๆ พวกเจ้าได้รับผลของมันเบิด แต่ว่าธรรมสอนให้ลืม ละออก แล้วเทียบเบิ่งเอาเด้อ แต่ละคนนั่นน่ะ ผู้เพิ่นเข้าถึงธรรมแล้ว บรรลุแล้ว กับสร้างประโยชน์โลก สร้างประโยชน์โลก แบบบ่ได้มีความหวังว่าไผสิมาย่อง ว่าสิได้รับโล่รางวัลหยังนี่แหม กับสร้างได้ดีกว่าคนทั่วๆ ไปที่ว่ารวยๆ แหม เขารวยเป็นล้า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 นก็ยังมีเด้ แต่ว่ากับสมบัติทั้งหลายของเขาแล้วบ่มีประโยชน์ เข้าใจว่าล่ะ บ่มีประโยชน์ คนเฮาเคารพนับถือกันจากสมบัติก็มี รวยเลยย้าน ที่จริงบ่ได้แม่นความเคารพนับถืออันออกจากหัวใจเด้ เคารพนับถือจากตำแหน่งการงานก็มี แต่ว่าแม่นความเคารพนับถือโดยความบริสุทธิ์ใจ นี่มันต่างกันบ่ล่ะ แต่ความเคารพนับถือโดยความบริสุทธิ์ใจมีมาเท่าใดพันปีแล้ว คือพระพุทธเจ้าเฮานี่ เนี่ย กราบไหว้โดยสนิทใจ แล้วก็กราบไหว้โดยบ่ได้หยังอีกต่างหาก แต่ว่ากราบไหว้เลียบลงในหัวใจนี่มันบ่ธรรมดาเด้ นี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้คนระลึกนึกถึงกันมากที่สุดคือตัวนี้ ระลึกถึงคุณงามความดีต่างหาก นั่นแหละเพิ่นมีประโยชน์ขนาดใด คนผู้นี้บ่ได้เคยสูญหายไปเลย และธรรมนี่ก็บ่เคยสูญหายออกไปจากโลกคือกัน ความจริงทั้งสองด้าน โลกสอนให้จำ ธรรมสอนให้ลืม จักบ่ล่ะ นั่นแหละ แต่ละคนน่ะ พวกเจ้าเฮ็ดหยังไว้ก็ซ่าง มันอยู่ในใจพวกเจ้าคือเก่า มันบ่หายไปไหนดอกนา นะว่าเฮาต้องละ เฮาต้องเว้นออก บ่ปรารถนาสิ่งใดอีกในการกระทำใดๆทั้งปวงเนี่ย เบิ่งตัวอย่าง บ่อึดดอก ตัวอย่างก็ดี ไล่มาแต่พุทธเจ้า พระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระกัสสปะ มีแต่ผู้มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีเบิดเด้นั่นน่ะ พระกัสสปะ สมบัติทั้งสองผัวเมีย พระนางภัททกาพราหมณีกับพระกัสสปะ สมบัติระหว่างสองคนเนี่ย 160 โกฏิ โกฏิหนึ่งมี 10 ล้าน ของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรนะ ผู้ละ 80 โกฏิ โกฏิหนึ่งมี 10 ล้าน ไล่เบิ่งดู สละออก สละออก พระมหากัปปินะ พระนางอโนมา ยังละ ลืมละ จั่งซี้ ไล่มา ไล่มา แต่ว่ากลับสละออกนะเพื่อโลก หลายๆคนที่ว่า ผมบ่เอาหยังแล้ว ผมสละออกแล้ว อย่าลืมอันหนึ่งเด้อ สิบอกให้ ว่าเจ้าของอันสละแล้ว บ่เอาหยังแล้ว สละสมบัตินั่น สละให้ไผ สละให้ญาติ ตัวตนคือเก่า เข้าใจบ่ล่ะ มันบ่คือสละให้เป็นของสาธารณะเด้ นั่นน่ะ บ่มีตัวตน เข้าใจบ่ล่ะ สาธารณะ โรงเรียนบ่ สละเฮ็ดโรงเรียนกันนา สละเฮ็ดวัดกันนา สละเฮ็ดถนนกันนา นี่เรียกว่าสาธารณะ นี่จั่งเป็นการสละแท้ แต่ว่าความสละหยัง สละหยัง สละให้ญาติ บ่ได้เว้าเรื่องผู้มีลูกมีเมีย นั่นเป็นธรรมดา สละให้ลูกให้เมีย เป็นธรรมดา เพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นแล้ว สมควรแบบใด บ่สมควรแบบใด แต่ว่าคนที่บ่มีลูกมีเมียมีผัวเนี่ย แต่ว่าสละแล้ว สละให้ไผ สละให้ญาติ เข้าใจบ่ล่ะ มันยังเป็นตัวตนนะ ผู้ใดคิดออกคือมันว่าบ่เอา อย่าลืม นั่นแหละอัตตามันมีอยู่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่ง เพื่อสิมาละอัตตาข้างในอีกทีหนึ่ง เนี่ย เพื่อสิมาละความจริงข้างในอีกทีหนึ่ง มันก็เป็นทอดๆของมันอยู่ แต่ว่าอย่าลืมว่าอัน มีหลายคนอยู่มาคุยให้เฮาฟัง สละแล้วสละให้ไผสละให้ญาติ อันนั้นให้น้องแล้วนั่นให้หลานแล้ว นะอันนั้นให้ลุงแล้วอันนี้ให้ผู้นี้เนี่ย นั่นแหละก็สละให้ในคำว่า อัตตาคือเก่านั่นแหละเป็นตัวตนคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าสละให้โรงเรียนแล้วเฮานี่สาธุในใจเลยเข้าใจบ่ล่ะ โรงเรียนแล้วเฮ็ดวัดแล้วสร้างถนนแล้วหรือว่านำเงินทั้งหลายมาสร้างศาลาสร้างนั่นสร้างนี่ก็แล้วแต่ อันเป็นสาธารณะตัวนี้เฮาโมทนานำอยู่แล้วนะแต่สละให้ญาติแล้วเนี่ยบ่มันจะไปติดนำเขาเข้าใจบ่ล่ะละเอียดขนาดนั้นเด้ จังซั่น นี่แหละเรื่องของคำว่าโลกสอนให้จำธรรมสอนให้ลืม เข้าใจว่าตาสิน บ่เข้าใจก็สร้างได้ก็ด่าซุมื้อปานนี้จะว่าหยาบหนาเหรอ <laughs> เนาะ บัดนี้เมียก็เอาไปสะใจเด้อถ้าว่าถึกด่า <laughs> ยิ้มเอ้ยอีห่ามึง <laughs> เอาพอละ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังอิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณีโชติรโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเท วะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา นะโม สัพพัญญุตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธรักขิโต โหตุ พุทธัสสัง มังคะลัง โลเก เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สัจจา เกนะจิ อันตะราโย กาตุง ตถา เม โหตุ